อ้าวโอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่กับผมนะครับ เคโรโรนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ การทำ quest ประจำวันนะครับ อธิบาย quest ประจำวัน ของแต่ละ quest นะครับ Daily Quest นั่นเองนะครับ หรือ Daily Mission นะครับ quest แรกนะครับ จะเป็น quest ที่เกี่ยวกับการเก็บ damage เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็น quest ที่เกี่ยวกับการเก็บ quest ให้ครบ5 quest ทั้งหมด ถ้าครบ5 quest แล้วจะสามารถกด complete ของ quest นี้ได้นะครับ เอานะครับ quest แรกนะครับ quest แรก clear stage นะครับ clear stage with other player ครับ คือ ภารกิจที่เกี่ยวกับการเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับผู้อื่นครับ เข้าร่วม จะได้ quest นี้สำเร็จ quest ต่อไปนะครับ จะเกี่ยวกับ quest raid stage raid stage นี่ก็คือเกี่ยวกับการลง raid นะครับ บางคนบอกว่าลง raid ตรงไหนครับ เดี๋ยวผมจะสอน เลยจะได้จบๆไป สักเมื่อไหร่ โอเคนะครับ quest แรกนะครับ จะเกี่ยวกับการลง raid นะครับ การลง raid จะอยู่ในหมวด raid mode raid mode นี่จะมีให้เลือกหลาย หลาย raid ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโดฟามิงโกโทจิ อุนคิ แล้วก็คาตานาแมน แล้วก็ ตัวอะไรก็ไม่รู้ในโจโจ้แล้วก็ Demon Slayer อะไร มันจะมีให้เล่นในนี้แบบเยอะอยู่ คือ quest raid stage นะครับ ส่วน quest ที่ 3 ก็จะเป็น quest story raid story raid ก็เป็นการเกี่ยวกับ ลง story นะครับ จะเป็น story mode เล่น story ไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าจะแบบไวๆหน่อยก็ story ที่ 1 ครับ เล่นห้องแรกครับ จะเป็น 5 wave ปรับเป็น normal ก็ได้ครับ ปรับเป็นอะไรก็ได้ครับ แค่เคลียร์ story หนึ่งครั้ง ก็จะได้ quest นี้ เป็นที่สำเร็จ ต่อไปนะครับก็จะเป็น quest เกี่ยวกับการลง inn Idle wave 15 wave ลงอะไรก็ได้ให้ได้ 15 wave ใน inn raid stage inn raid stage อยู่หน้าไหนครับ จะอยู่ในด้านส่วนของหน้าอันนี้ครับ Endless Mode Endless Mode จะเป็นการลงเกี่ยวกับ inn จะมีทั้งหมดอยู่ 4 โหมดให้เลือกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หมวด Spider Snow Random แล้วก็ Darkness มีอยู่ 4 โหมดให้เลือก เล่นสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ไม่ไหว 15 wave นะครับ ให้แนะนำเป็นลงของ normal แต่ถ้าพอมีตัวตีแอร์หน่อยนิดนึงก็ในส่วนของ Insane ครับ ลงให้ได้ 15 wave นะครับ จะได้ quest นี้ สำเร็จ ส่วน quest รองต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ Off Stage Off Stage นี่ก็ต้องเล่นทั้งหมด 15 wave นะครับ Off Stage นี่อยู่ในโหมดไหนครับ อยู่ในโหมด Event Stage เอ้ย Event Stage เนี่ย Event Stage นี่ครับ จะต่อลงมาจาก Metal Rush นะครับ จะไม่เกี่ยวนะครับ ลงพวกนี้จะไม่นับนะครับ จะนับส่วนของ Off Raid ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าเขียวม่วง เหลือง แดง อันนี้คือ Quest Off Stage Off Stage เกี่ยวกับการลง Off เหมือนเดิมนะครับ ถ้าแบบมือใหม่จริงๆ ให้ลงเป็น normal แต่ถ้าแบบกลางๆหน่อยก็ Insane ครับ หรือจะลง Insane ก็ได้ครับมือใหม่ครับ ถ้าคิดว่าตัวเองไหว 15 wave ก็ลงไปเลยครับ ส่วน quest ต่อมานะครับ เกี่ยวกับ Summon Unit Summon Unit นี่หาจากไหนครับ หรือทำยังไง Summon Unit เกี่ยวกับการแบบสุ่มกาชานะครับเนี่ยครับ รูปของแชงคุดและก็มาดาระโอเคครับ เนี่ยครับ แค่กดสุ่มไปหนึ่งฮิตเองครับ ในส่วนครับ โอเคได้บัตรครีก็จะสำเร็จ quest นี้เป็นที่ที่สุดครับเนี่ยเห็นไหมนั่นไง คือสำเร็จแล้วสุ่มหนึ่งครั้งก็ได้ครับ ถ้าใครไม่มีจิ๊กซอว์ก็สุ่มแบบเซตประหยัดหน่อยนิดนึงสุ่ม50จิ๊กซอว์ถ้าจะให้ดีแนะนำสุ่ม 450ครับจะดีกว่าครับ ส่วน quest ต่อมาก็Defense 1,500อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการฆ่ามอนหรืออยู่ฆ่ามอนนั่นเองครับจาก1,500ตัว คือเราไปลงทำ quest พวกนี้เราก็ได้แล้วครับ อันนี้ไม่ต้องซีครับ โอเคครับ เราก็รับส่วนของ quest นี้ไปเลยได้นะ ส่วน quest รายสัปดาห์นะครับ <coughs> รายสัปดาห์นี่จะเป็นอันแรกครับ อันแรกจะเป็นเกี่ยวกับการรวบรวม quest รายสัปดาห์ให้ครบ 6 สัปดาห์ เอ้ยไม่ใช่6 6 quest 6 quest นี่ก็คือทำ quest พวกนี้ครับ พวกล่างพวกนี้ให้ครบ 6 แล้วจะสามารถรับ quest นี่ คืออาทิตย์หนึ่งมี 7 วัน ก็ตามนี้ครับ ก็เราต้องลงอย่างน้อย 5 วันนะทำไมผมถึงว่าอย่างน้อย 5 วันครับ นี่ครับ complete at daily quest 5 time คือการทำ quest ทั้ง 5 ทำ quest รายวัน ให้ครบ 5 quest อย่างต่ำ ให้สามารถ complete quest mission ได้ ถึงจะปลด อันนี้จะเป็น 1 วัน สมมุติวันนี้วันจันทร์เราทำปุ๊บก็จะบวกมา 1 ครับ แต่ถ้า 2 วันก็จะ 2 ครับ แนะนำให้ทำ quest รายวันทุกวันเลยนะครับ จะสามารถทำภารกิจนี้ได้ จะได้ไปรับในด้านส่วนของวันศุกร์นะครับ ถึงจะปลดให้รับได้ ทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันได้แบบ ให้มันเล่นเล่นรายวันให้ครบ 5 วันครับ ก็จะได้กด quest นี้ทันที ส่วนต่อมานะครับ Legend Stage Legend Stage เกี่ยวกับการลง Legend Stage ทั้ง 5 นะครับ ลงตรงไหนครับ Legend Stage นะครับ Legend Stage อยู่หน้านี้ครับ เนี่ยครับ Legend Stage อยู่ท้ายสุดครับ ไม่ว่าจะลงเป็นส่วนของ โหมด คาตานะหรืออุตะ แล้วก็จูฮาบัตแล้วก็ฟอร์วันอะไรพวกนี้ครับชาโดพวกนี้ ลงยังไงก็ได้ให้ครบ 5 วันครับ ไม่ว่าจะลงอันนี้ก็ได้ แนะนำนะครับ ลงโหมดใหม่นะครับ เล่นประมาณ 5-10 wave แล้วกดแบบปล่อยป้อมแตกแล้วก็แบบ กด restart ไปครบ 5 รอบภารกิจก็เสร็จครับ อันนี้ผมยังไม่ทำการลงนะ ต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการ ลงออฟสีครับ ลงออฟสีอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ ลงออฟ จะเลือกสีไหนก็ต้องลงไปเรื่อยๆครับ อันนี้จะเกี่ยวกับฆ่ามอนให้ได้ 10,000 ตัวครับ ฆ่ามอนหรือ ไม่ใช่ เก็บ stage เก็บออฟให้ครบ 10,000 คือ เราลงไอ้นี่ใช่ไหมแบบ เราลงปุ๊บใช่ไหมสมมุติลงสีฟ้า ครบ 10,000 ก็จะปลด quest นี้ไปเลยครับ ต่อไปนะครับก็ defense เหมือนเดิมครับฆ่ามอนให้ครบ 15,000 ตัว <laughs> ก็จะสามารถรับ quest นี้ได้ครับ ก็อย่างที่บอกครับ ลงอะไรก็ได้ครับ ครบให้มันฆ่า ได้15,000 ตัว ก็จะได้ quest สัปดาห์นี้ไป ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Summon Unit Summon Unit ก็เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับการ กดสุ่มกาใช้ครบ 20 ครั้งครับ ก็สามารถปลด Daily Quest นี้ได้ครับ Quest รายสัปดาห์ครับ week ต่อมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ score to the week คือเก็บสกอร์ครับ เป็นการเล่น เล่นเก็บสกอร์ เล่นโหมดไหนก็ได้ครับ เก็บสกอร์อย่างต่ำครบ 10M นะครับ ผมเล่นไป 36M ครับ ก็เก็บสกอร์ในโหมดไหนก็ได้ครับ ให้ครบ 10M ครับ ก็จะปลด ล็อกของ ด้านส่วนนี้ครับ ส่วน Extra Quest นะครับ Extra Quest Total Score ก็จะเกี่ยวกับการลงสกอร์ไปเรื่อยๆ ทำสกอร์เก็บไปเรื่อยๆ damage นะ เป็น quest damage ก็ว่าได้ ทำ damage ให้เยอะที่สุดเราก็จะได้ ของจิ๊กซอว์เพิ่มอีก1จิ๊กซอว์แล้วก็1 reroll สุ่มครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Quest Story Quest Story ก็เกี่ยวกับการลง story พวกนี้ครับ เก็บ story ให้หมดนะครับ ก็จะสามารถได้จิ๊กซอว์เพิ่ม โอเคครับ ส่วนต่อมาก็ Total Upgrade Unit Total Upgrade Unit คือการอัปเกรด unit หรือการอัพเลเวลของ unit จาก 1 ไป 30 ถ้าตังค์เยอะๆหน่อยก็อัพทุกตัวก็ได้ครับ ทำให้มันเยอะๆ แล้วเราก็จะได้จิ๊กซอว์เพิ่ม ส่วนต่อมา Collect Unit Collect Unit ก็อัปเกรดนั่นแหละครับ Collect Unit ก็พวกเกี่ยวกับ สะสม unit ในคลังสะสมเรา คือมีเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นนะครับ สมมุติว่ามี 10 ตัวใช่ไหม เราก็สุ่มไปอีก มี 20 ตัว เราก็จะสามารถรับได้ครับ ส่วน Active Level ก็คือ level เราเพิ่มขึ้น เราก็จะได้จิ๊กซอว์เพิ่มขึ้น ส่วน Raid Day Raid Day ก็เกี่ยวกับการล็อกอิน เก็บสถิตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวส่วน Extra Quest ส่วน Quest Event Quest นี่คือจะมาแบบเป็นอัปเดต อัปเดตเป็นช่วงๆ สมมุติว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงอีเวนต์ Raid Stage ของด่านใหม่ เราลงไปเรื่อยๆ เราก็จะได้หินลูกบาศก์แล้วก็จิ๊กซอว์ 450 ต่อ 50 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ quest อีเวนต์ก็จะมีอีจิโกะ คือเราต้องไปทำนะครับ ถ้าเป็นให้ craft ก็คือ craft แต่ถ้าให้อีโวก็คือต้องอีโวครับ เราจะได้ตัวปลดดาว 1 ดาว แล้วก็ได้ quest ของ Battle Pass พยายามครับ ทำอีโวในตัวอีเวนต์ให้หมดซะก่อน ลูกแคนผมก็เข้ามาแล้ว เก็บ quest ไว้ก่อน จะได้ส่วนของ Level Pass เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ตัวเก่าอย่าเพิ่งทำครับ แนะนำทำตัวใหม่ก่อน แนะนำทำตัว quest ก่อน ถ้าแบบผู้เล่นมือกลาง แต่ผู้เล่นมือใหม่ก็จะมีเซตแนะนำ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำอีกหนึ่งคลิปอยู่ ว่ามือใหม่ควรทำตัวอะไรก่อน ส่วนนี้คือ quest รายวันนะครับ ใครที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือแบบอะไรก็แบบสงสัยอยากสอบถามก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปก็ได้ครับ สอบถามได้ครับ อาจจะเป็นข้อผิดพลาดนิดนึง หรือส่วนมากก็ค่อยเฉลยหรือบอกกันอีกทีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาร่วมคลิป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ครับ ผมอาจจะพูดไวแล้วก็หายใจไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับ อาจจะลิ้นพันกันนิดนึงครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปละ